ครับผมสวัสดีครับผมช่างจ๊อดคนอยากทำนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู การเผาแกลบดำด้วยถังสองร้อยลิตรครับเพื่อที่จะนำไปเป็นปุ๋ยแล้วก็นำไปปลูกต้นไม้นะครับครับผม ครับอันนี้ก็คือลักษณะของถังที่เราจะใช้ทำแกลบดำนะครับผม ตัวด้านในมันก็จะเป็นแผ่นสังกะสี เจาะรูของด้านล่างมันก็จะมีเป็นขาเหล็กรองรับนะครับเพราะว่าตัวขาเหล็กนะครับมันมันจะต้องอยู่สูงกว่าช่วง พัดลมครับเพื่อให้พัดลมเป่าแล้วดันลมขึ้นด้านบนครับผม ตัวนี้คือถังนะครับแล้วตัวนี้คือฝาเราก็เจาะรูช่วง ตรงกลางมันเพื่อให้มีเป็นช่อง ระบายความร้อนครับผมเดี๋ยวผมจะเอาแกลบดิบใส่นะครับผมนี่คือลักษณะของแกลบที่เราจะใช้ทำแกลบดำนะครับก็คือเป็นแกลบดิบนะครับเนี่ย ครับผม ครับเดี๋ยวจะเช็คว่าเราต้องใช้ แกลบดิบประมาณกี่กิโลนะครับจึง จะเต็มจึงจะได้เต็มถังครับผม โอเค อย่างนี้เป็นกระสอบแรกนะครับกระสอบแรกอยู่ที่ แปดกิโลครับเราก็เทใส่ไปได้เลยครับผม แปดกิโลกระสอบที่สองครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการ เขย่าถังครับผม เพื่อต้องการให้แกลบมันแน่นนะครับ เจ็ดกิโลครึ่ง เป็นว่าเราใช้แกลบดิบใส่ไปทั้งหมด ยี่สิบสามกิโลครึ่งนะครับ หลังจากเราเขย่าตัวแกลบมันก็จะลงไปแน่นนะครับ ให้เรา ทำเป็นหลุมช่วงช่วงกลางครับ ให้ด้านข้าง มันสูง ขึ้นมานะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มก่อไฟนะครับผม ครับ อย่างการจุดไฟนะครับ ผมได้ใช้เศษกระดาษลังนะครับผมจุดนะครับ ตอนเราเริ่มจุดนะครับ ให้เปิดพัดลมเป่าอากาศได้เลยนะครับ เพื่อที่จะช่วยให้การ ติดของไฟมันเร็วขึ้นมาครับผม หลังจากไฟเริ่มติดนะครับ เราก็ใช้ฝาปิดได้เลยครับเนี่ยครับผม โอเค เราใช้ฝาปิดเราใช้เข็มขัดล็อกเลยครับ เราใช้ค้อนหรือไม้ครับเคาะเข็มขัดให้มันลงล็อกของมันนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราเริ่มจุดที่ เวลาประมาณเที่ยงห้านาทีนะครับผม ก็รออีกประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็น่าจะเสร็จนะครับครับผม ครับผมตอนนี้แล้วก็ เราเริ่มจุดผ่านไปประมาณสิบนาทีครับผม จะสังเกตได้นะครับว่ามันเกือบจะไม่มีควันมาเลยครับผมที่มีนิดๆคือการติดสีนะครับผมที่มันขึ้นมาเป็นขาวๆเป็นช่วงอยู่ แต่ ถ้าเปลวถ้าเปลวไฟตัวนี้จะมีเฉพาะเป็นไฟใสหรือไฟที่สะอาดนะครับ มันจะไม่มีควันครับผมคือใครสามารถเผาใกล้บ้านอะไรมันจะไม่รบกวนเพื่อนบ้านครับเดี๋ยวยังไง อ่ามันเผาเสร็จแล้วผมจะถ่ายให้ดูอีกครั้งนะผ่านไปหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับน่าจะติดหมดแล้วครับอย่างเราทดสอบนะครับผมใช้ผ้า ชุบน้ำเช็ดที่ถังครับนี่คือตัวความร้อนลงมาถึงด้านล่างแล้วครับ ต่อไปการปิดเตานะครับผมเดี๋ยวจะปิดที่ด้านบนก่อนนะครับ เอาวันนี้ออกก่อนนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมใช้ผ้า ปิดเลยครับผม จะใช้ผ้าปิดนะครับผ้า ชุบน้ำหมาดๆปิดนะครับแล้วก็ใช้ทรายครับผม ทรายเทใส่เลยครับ นี่ครับผม ตัวนี้เรา ปิดเพื่อไม่ให้อากาศเข้าครับถ้าอากาศเข้าด้านในมันจะทำให้ แกลบเป็นขี้เถ้าครับผม ตัวนี้ฝาด้านบนครับฝาด้านล่าง เราใช้ผ้าแบบนี้ ชุบน้ำหมาดแล้วก็ปิดได้เลยครับผม นะครับผม เป็นการปิดเตาเรียบร้อยต่อไปก็รอให้ถังเย็นแล้วเราจะจะมาเปิดดูเปิดดูด้านในนะครับว่ามันจะเป็นแกลบ เราจะมาชั่งดูว่าจากที่เราใช้แกลบดิบใส่ไปในครั้งแรกยี่สิบสามกิโลครึ่ง เราเผาแล้วมันจะเป็นแกลบดำเหลือกี่กิโลนะครับ
นี้ก็ห้าโมงครึ่งนะครับผมจากที่เราเผาเสร็จตอน ประมาณบ่ายโมงครึ่งก็ตั้งไว้ให้เย็นพอดี ฝนตกลงมาครับแล้วตอนนี้ถังมันก็เย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดดูแกลบดำนะครับผมที่เราทำกันว่ามันจะเหลือเท่าไหร่นะครับครับผม ครับ อันนี้คือแกลบดำนะครับ ผมที่เราใช้แกลบดิบไปที่ ยี่สิบสามกิโลครึ่ง เดี๋ยวผมจะ ใส่กระสอบชั่งดูนะครับ ว่าจะเป็นแกลบดำเท่าไหร่ อันนี้เป็นกระดาษใส่ครั้งแรกเปียกนิดนึง เพราะว่าฝนมันตกลงมาแล้วมันลงทาง รูของฝาถังนะครับผม นี่ครับผม ลักษณะนะครับผม เป็น ยังมันยังเป็นแกลบเรียบร้อย แต่มันเป็นถ่านเป็นนี่ไปแล้วผมที่ที่เขาเรียกแกลบดำนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองใส่กระสอบชั่งนะครับผม ผมก็ตอนนี้ผมใส่กระสอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองชั่งนะครับผม อ่านี่ครับผม อยู่ที่แปดกิโลนะครับผม ก็เป็นอันสรุปว่าเราใช้แกลบดิบ ยี่สิบสามกิโลครึ่งนะครับ เผาด้วยถังสองร้อยลิตรก็ได้ จะได้แกลบดำเนี่ยครับผม ลักษณะแบบนี้อยู่ที่แปดกิโลนะครับผม ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นการเผาวันนี้นะครับ โดยที่ใช้แกลบดิบจำนวน ยี่สิบสามกิโลครึ่งนะครับผม หลังจากการเผาด้วยเตา สองร้อยลิตร ถัง สองร้อยลิตร หรือว่าเตาชีวมวลครับผม เราก็จะได้แกลบดำ จำนวน แปดกิโลเพื่อที่จะใช้ในการเป็นปุ๋ยเพิ่มปุ๋ยให้กับต้นไม้หรือเอาไปผสมปุ๋ยผสมดินเป็นดินเพาะปลูกต่อไปนะครับครับผม ครับอย่าลืมครับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับผมและที่สำคัญฝากกดติดตามในช่อง YouTube ของช่างจ๊อดคนอยากทำครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างจ๊อดในการที่จะทำคลิปต่อต่อไป เพื่อที่จะให้สมาชิกได้ดูครับผมวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมนะครับครับผมสวัสดีครับ